ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้าน
ไม่ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ขึ้นแท่นไง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เกินความคาดหมายมาก แล้วก็ทีมงานทุกคนดีใจมากค่ะ คือเราก็อยากจะให้คนไทยได้ดูหนังสนุกๆกันเนาะ
เออ
แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่สนับสนุนกันเยอะมาก
อืม
ๆ แล้วก็ยังมีคนแท็กมาอยู่ค่ะว่าโรงหนังเต็ม มีคนต่อคิวซื้อตั๋วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมจริงรู้สึกไงกับฉายานี้คะนางเอกร้อย
ดีใจค่ะ
ร้อยล้าน
ล้าน
เขินมาก เนี่ยแฟนคลับเหมือนแซวเบลอะเวลาเบลเดินอ้านางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้ <laughs> เบลอาย
เออ เดี๋ยวนะ เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
จริง
เราเห็นเราก็ทุ่มทุ่มเหมือนกันว่าแฟนคลับเราก็
รู้สึกเออ
เหมาลงกัน
ใช่ค่ะอันนี้จะบอกว่าเป็นแฟนคลับที่เหมาโรงกันเอง
เยอะ อืม
แล้วเบลอะไปเซอร์ไพรส์อีกทีนึงค่ะคือก็ขอบคุณเขาที่โอ้โหอุตส่าห์เหมาโรงกัน
เออ
แล้วก็เขาก็ทำกิจกรรมกันมีเสื้อ มีกระเป๋าที่เป็นหน้าเรามีกิจกรรมกัน
อ่า
แล้วก็เลยเออถือโอกาสไปเซอร์ไพรส์ซะเลยค่ะเป็นการขอบคุณ
เออจริงรู้สึกเออจริงๆรู้สึกไงที่แบบว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนานาอย่างเงี้ยแต่รายได้หนังก็ยังพุ่งพรวดขนาดนี้
ยังปัง
เอออย่างที่บอกค่ะคือมันเหนือเหนือความคาดหมายค่ะตอนแรกเบลก็คิดในใจโอ้ยห้าสิบก็ดีคืนทุนก็ดีแล้วอ่ะ
เออคือดูเนี่ยจริงเหรอ
เออ
ใช่เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะในในสภาวะแบบนี้ใช่ค่ะ
เออ สถานการณ์แบบนี้
อืม
แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่ทีมงานอยากจะให้ทุกคนได้ดูอ่ะคือเขาก็เต็มที่แหละเออตัวเราก็เต็มที่เต็มที่มากด้วย
อืม
ค่ะ
ก็ไปดูเบลกันเยอะๆนะคะไปดูเบลทำฮาๆรั่วๆกันเถอะค่ะ
เออ
เห็นว่า
เออ
ส่วนส่วนหนึ่งกับการทอดระยะเวลาการฉายคือตอนแรกมีคิววางฉายแล้วก็ตอนหลังมาฉายตอนหลัง มันมีผลไหมเบลล่าทำให้แบบเออยอดหนังดีขนาดนี้เลย
อันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะมันไม่รู้ว่าจะขึ้นอยู่กับอะไรคือวัดไม่ได้เลยอะค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยแล้วเบลคิดว่าเป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้บางคนที่เป็นเออวัยรุ่นวัยกลางคนพอเขาดูปุ๊บเขาก็อยากจะพาที่บ้านไปดูบ้าง
อืม ค่ะ อืม เออ อ่า
อ่าก็เป็นการดูสองรอบสามรอบอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นเรื่องปกติของเรื่องนี้
เออ จริงรู้สึกไงที่คนบอกว่าโควิดทำอะไรเบลล่าไม่ได้
ไม่ได้เออ
ก็ยังปังอยู่
โอ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะก็พยายามทำทุกผลงานละค่ะให้ให้ดีแล้วเบลอะโชคดีคืองานเบลมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำอย่างอีเรียมซิ่งก็จะได้เห็นเบลแบบสุดโต่งแบบที่ไม่คิดว่าอืมชีวิตนี้จะได้ทำอีกหรือเปล่าอ่ะอ่าเบลก็อยากจะ
อืม อืม
อืมให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าค่าย ตั้งเป้าไว้ห้าร้อยเลยนะ
จริงเหรอคะก็
อืม
ต้องรอลุ้นค่ะ
อืมหวังไหมคะกับห้าร้อยล้าน
อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกคือโอ้โหทำมันทะลุร้อยนี่ก็คือหลังจากนี้คือไม่เป็นไรแล้วอะค่ะกำไรแล้วค่ะ
เออ
หรือจะรอเป็นนางเอกพันล้าน
ว้ายอย่ากดดันแม่
<laughs>
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิด
เออ
<laughs> ค่ะ
เบลหลายคนถามว่าเราไปมูที่ไหนปัง
ถึงปังขนาดนี้
ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยค่ะทำงานทุกวันโอ้โหดูหน้าคนดูแลตาโหลมาก
เออ
อืมจริงๆมีมีแอบไปบนอะไรอย่างงี้ไหมเห็นบอก
<laughs>
<laughs> ไม่มีค่ะมีแต่แค่
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นรอบ premiere เนี่ยแหละเขาก็เออลองลองคิดในใจดูซิว่าจะเท่าไหร่เบลก็แค่แบบหลับตาแล้วก็อืมขอสักเท่านี้ละกัน
เท่านี้คือเท่าไหร่
ตอนแรกจะห้าสิบแล้วก็แบบอะไรห้าสิบอะไร
เออ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดแค่นี้เลย
อืม อืม
ค่ะเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำไงดีเนี่ย
อืม
ก็คือมึ
จริงๆเราได้แบบปีนี้ได้มูอะไรขออะไรไหมเพราะงานทุกอย่างเราปังหมดเลยอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่เออ
ไม่ได้ทำเลยค่ะมีแต่จะได้ทำบุญที่มีคนบอกบุญมา
อืม
ค่ะก็จะมีไปเออเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเบลได้เป็นสะพานบุญ
แต่เบลเบลเชื่อในอานุภาพผลบุญเนาะพอช่วงโควิดโควิดเบลก็บริจาคสู้ตาย
โอ้มันไม่ได้แบบว่าทำเพื่อหวังอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราอยากทำหรือเราเรามีกำลังเราก็ทำค่ะหรือมีโอกาสเราก็ทำมากกว่า
อืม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 
อืม
พี่เวียว่าไงบ้างจ้าร้อยห้าสิบล้าน
ไม่แน่ใจว่าดูหรือยังค่ะช่วงนี้
อ่า
อ่า
ไม่ค่อยได้คุยอะทำงานเยอะมากค่ะ
เออ
มี
อืม
ยังไม่มีโอกาสได้ถามเลยเหรอว่ามีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ดูแล้วดูวันนั้นแหละ
อ่า
รอบพรีเมียร์ค่ะ
อ่าเป็นไงฮะเขาว่าไงบ้างตอนตอนจะไปดู
แล้วก็ขำลั่นโลงเลยเสียงดังมาก
จริง
<laughs> ค่ะ
ครับตอนจบใช่ไหม
อะไรนะคะไม่ค่ะขำตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
พี่เขาก็เออก็สนุกมากเก่งมากเหนื่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงหลายคนเซอร์ไพรส์หลายๆฉากต่างๆนานา
อ่าในหนัง
ค่ะมีเซอร์ไพรส์เยอะนะคะ
อ่า
อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรต้องมาดูค่ะ
เออ
ถ้าใครที่รู้แล้วก็ อุบเอาไว้
อืมเบลถามจริงเรื่องปีปีนี้ งานเยอะไหมหรืองานเราหนักไหม
เยอะอยู่นะคะ
อืมถ้าทาง
ก็จะมีทั้งถ่ายละครให้รักพิพากษาใกล้จบแล้วค่ะใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็
อืม เออ
ก็มีงานอื่นๆเนี่ยแหละค่ะมีโฆษณามีกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปหนังบุพเพสันนิวาสสองแล้วก็ต้นปีหน้าเปิดพรหมลิขิตค่ะ
อืม เอ้ยดูคิวปีหน้าก็ยังดูแน่นๆอยู่นะคะยังไม่มีเวลาพักเบรกเลยใช่ไหม
ใช่ ยังแน่นอยู่ค่ะ
อันอันนี้เราจะวางแผนเบรกบ้างไหม
ก็มีวางแผนไว้ตอนช่วงปีใหม่
อืม
ค่ะ
อันนี้
ก็ล็อกคิวไว้ให้ตัวเองนิดนึงยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่รู้ว่าเออล็อกคิวไว้เท่านี้
เออ ไปกับใครคะ
อ่า
ปะปนกันไปค่ะค่ะกันไปครอบครัวบ้างพี่ชายบ้าง
จะได้เห็นพี่เบียร์ร่วมร่วมด้วยไหมคะ
พี่เวียเขาบอกจะชวนเราไปเที่ยวอยู่
ไอ้เขาก็อยากไปเที่ยวอยู่เขาบ่น
อืม
<laughs> ค่ะก็น่าจะได้ไปแหละค่ะ
อ่า
อืม
ๆเรียกว่าปีใหม่นี้เห็นได้เห็นภาพสวีทแน่
สวีทเสวิร์ดอะไรเคยเห็นแล้วคะ <laughs> มีแต่เดินป่าค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมดูเรียกร้องอะความสวีทแบบนี้
เนี่ยทำไมเรียกร้องดีกว่า
ๆเรียกว่าต้องการความสวีทบอกเขาได้เลยค่ะ
ต้องการความต้องการไหมคะเราอ่ะ
บอกบอก adventure บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลุยๆก็สนุก
แล้วอ๋อชอบแบบสวีทแบบท่ามกลางความลำบากนี่เหรอคะ
เฮ้ยแต่มันเอาอะไรมาสวีทคุณพี่
อืม
แต่ก็สนุกดีเหมือนโอ้ได้ใช้ชีวิตลุยๆอะไรอย่างนี้ดีค่ะ
อืม
อืมต้องบอกเขาไหมว่าทริปหน้าขอแบบหวานๆบ้าง
ไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะ
เออ
แบบเนี้ยแหละดีแล้ว
อ่า
โอเคไหม
โอเคนะ
โอเค
มีอะไรอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วเนาะ